มา
จะพาทุกท่านนะครับไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านสวนมนัญติยา ไปกันเลยครับ
นี่ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ บ้านทุ่งขยาวนะครับ หมู่ที่ 4ตำบลท่าเรืออำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมอยู่กับทั้ง พี่สมบูรณ์แล้วก็คุณพี่อ้อยนะครับพี่สมบูรณ์อาทะนะครับร้อยตำรวจตรีสมบูรณ์อาทะนะฮะกับบ้านสวนมนัญติยานะครับ เอาละทีนี้อยากจะได้แนวคิดหลักก่อนเลยในเรื่องของเห็นว่าเป็นโคกหนองนานะ พี่เกษียณมาใช่ไหมเนี่ย
ครับ early
เกษียณ early มาจาก
มาจากตชดครับ
ตชด
ครับ
นะครับเห็นว่าอยู่ชายแดนใต้ด้วยพี่มีประสบการณ์จากที่นั่นด้วย
ครับผม
แล้วทีนี้เกษียณมาปีนี้หรือกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ได้1 ปีแล้วครับ
1 ปีแล้ว
ครับ
แล้ว มาทำสวนตรงนี้โอ้มันก็ขยายใหญ่โตแล้วนะเนี่ยมันมีองค์ประกอบครบเลยนะเนี่ย
ก็ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ
เอาเริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่พี่เริ่มทำได้เมื่อไหร่
เริ่มทำมาประมาณ3 ปีแล้ว ก่อนจะออกจากตำรวจเลย
อ๋อก่อนหน้านั้นนะก่อนจะเกษียณเราก็มาเริ่ม
เริ่มต้นละตอนนั้นเริ่มต้นแล้ว
แล้ว เริ่มต้นแล้ว มีแนวคิดหลักยังไงเห็นพอดี เราเห็นว่าในพื้นที่เองเนี่ยเขาก็จะมีแต่สวนยางสวนปาล์มอย่างเงี้ยนะพี่บุญมีแนวคิดหลักยังไงในเรื่องของการทำ เป็นลักษณะบ้านสวนโคกหนองนาเนี่ย
ก็ เราจะเอาเป็นแบบ พอเพียงทีแรกคิดเป็นพอเพียง แล้วก็ เราจะมีของกินในบ้านนะครับ
ครับ
เราจะมีทุกอย่าง
ครับ
เรา ไม่มีความจำเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เงินหรืออะไรที่ เราเพราะว่าเราเกษียณมาแล้วเรายังมีตัวเงินอยู่แล้ว
ก็มีเงินบำนาญใช่ไหมเราไม่ใช่ว่าจะต้อง
ใช่
มีรายได้จากช่องทางอื่นจากเช่นจากสวนยางจากนั้นก็เราก็อยู่ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องเป็นอะไร ใช่
แนวคิดว่า
เราคิดว่าเรามีพอกินพอมีพอกินน่ะ
อ่า
อยู่ในสวนนี้เราจะมีผักมีไม้มีของอะไรที่ใช้
มาทางนี้ครับ
สามารถเอามา ทานเก็บของมาทานได้เลย
แต่ผมว่าไม่ใช่แต่พอมีพอกินนะเนี่ย น่าจะถึงขนาดว่า สร้างรายได้ได้แต่ละวันเนี่ยถึงวันละ4-5,000ได้เลยนะ
ก็ถ้ามันเหลือเราก็แจกจ่าย แล้วถ้าจากนั้นเราก็ เหลือจากแจกจ่ายก็เอาไปขาย
แจกจ่ายด้วยใช่ไหม
ก็ได้ แจกจ่ายด้วย
โอเค อ่า แล้วเห็น วันเมื่อวานผมเห็นจับปลาไปเลี้ยงอะไรบ้างเลี้ยงอะไรบ้างพี่
อ๋อลงคือมันเป็น โคกหนองนาแล้วมันเป็นคลองอยู่ใช่ไหมเราก็
อ่าฮะ
ตัดแรงเป็นที่เลี้ยงปลา
อ่า
ก็สามารถ ให้เป็นอาชีพเสริมเราไปได้
ฮะ
ครับก็พออาเสริมไปได้อยู่
ครับ
ครับก็เมื่อวานก็จับไปแล้ว
เป็น
ที่แรก
ที่เลี้ยงไว้เป็นปลาดุกอุยใช่ไหมปลาดุกอุย
ปลาดุก
ปลาดุก
รัสเซียครับ
ดุกรัสเซียไม่ไว้ด้วยนะเอาเดี๋ยวหันมาทางพี่อ้อยหน่อยพี่อ้อย พี่อ้อยคิดยังไงกับที่ว่าเนี่ยมาทำสวนผสมอย่างเงี้ยแทนที่เราจะทำสวนยางพาราหรือว่าเราจะทำสวนปาล์มยังไงเนี่ย
เราคิดว่า เราพอชีวิตบั้นปลายคือเราไม่มีหนี้สินอะไรมากมาย พอ เหมือนกับคุณสมบูรณ์เขา วัยเกษียณก็หมดหนี้หมดสินทุกอย่างก็อยู่แบบพอเพียง เรามีเหมือนกับว่าเราอยู่บ้านสวนเรามีทุกอย่างมีผักมีปลา เราก็ลดต้นทุนตรงนั้นไปเดือนหนึ่งก็ตกประมาณหลายบาท สมมุติว่าเราตรงจุดนี้เรามีรายจ่ายอยู่ 3,000 บาท
ฮะ
เราก็ลดตรงนั้นไปได้ค่ะ
ครับเรา ลดรายจ่าย
ลดรายจ่าย
แล้วก็ใน สวนของเราเราก็เพิ่มรายได้ของเราอยู่แล้ว
เพิ่มรายได้ของเราอยู่แล้ว
ทีนี้เดี๋ยวเราถามพี่บูลดีกว่าปลูกอะไรไว้บ้างพี่ มี สวนผสมเนี่ยปลูกอะไรไว้เป็นหลักๆบ้างครับ
ตอนนี้ที่เป็นหลักๆก็คือ
ครับ
มีไผ่ทางมน
ไผ่ทางมน
ครับผม
มันเรา เอาไว้ทำอะไรพี่
เอาไผ่ทางมนนี่เราจะกินหน่อก็ได้ถ้าเรามีกินหน่อเอาไม้ลำทับสามารถดัดแปลงเป็น ที่ทำ ซุ้มทำบ้านก็ได้
ทำ
นะครับ
หมายถึงว่าใช้ประโยชน์จากตัวของต้นลำต้นมัน
จาก ลำต้นใช้ลำต้น
ตัวหน่ออะไรกินได้ไหม
หน่อกินได้กินอร่อยด้วย
หน่อกินได้อร่อยด้วย
<laughs>
เขากินอ่อนกินหรือว่ากินแบบดอง
กิน เอาส่วนมากก็จะเอามาแกงก็ได้เอาไปดองก็ได้หมักดองก็ได้
อ่าฮะ
ครับแล้วก็ ถ้าเราดองได้เยอะๆเราก็แจกแล้วก็ สามารถพาเอาไปขายได้ด้วย
มันออกผล นานไหมเวลาเราปลูกเนี่ยตัวไผ่อะ
ก็ ใช้เวลาประมาณ3 ปีถึงจะใช้ลำได้
ประมาณ3ปี ใช้ลำได้นะ
ครับ
หน่อ
หน่อก็มันจะขึ้นมาแล้วแต่ว่าถ้าเรามีลงน้ำมันก็จะขึ้นมาทั้งปี
อ๋อใช่ครับครับ
ถ้ามีระบบน้ำ สามารถกินได้ทั้งปี
อ่าฮะ กินได้ทั้งปีนะเอออย่างนี้เราก็สามารถแจกจ่ายได้ขายได้ด้วย
ขายได้ด้วย
ขายได้ด้วยแจกจ่ายด้วยนะ
ครับลดรายจ่ายเรานั่นแหละ
เออ
ตอนนี้ก็มีม่วงปลูกมะม่วงผลเป็นผลไม้
ฮะ
ทุเรียนไว้ก็ปลูกไว้รับประทาน
ฮะ
การเองในครอบครัว
มีเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหม
มีเลี้ยงปลา
มีเลี้ยงปลา
มีไผ่
มีไผ่
แล้วก็มีไม้โตไวก็คือพวกไม้โตยั่งยืนอ่ะเป็นพวกไม้สัก
อ่า
ไม้ยาง
อ่า
ก็มีกับครบละตอนนี้ กล้วยก็ปลูกไว้
กล้วยนี่เยอะเลย
กล้วยนี้พอได้ขาย
อ่า
สามารถ
ลักษณะ
ได้วันหนึ่ง60 บาท หารายได้ตรงนั้นได้
แสดงว่าในแต่ละวันเนี่ยอาหารที่เรา
สามารถ
ทำกับข้าวเนี่ยก็มาจากที่เรา
เราทำไว้
ปลูกไว้เราทำไว้
ใช่ครับ
เราเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยง
เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
ปลูกผัก
ในนี้ก็มีเยอะมีครบแล้วครับกบก็มี
กบก็มีนะ
ตอนนี้กบ
กบก็มี
เป็นกบธรรมชาติด้วย
มันเลี้ยงไว้ตรงไหนในครัวในร่องครัว
อ๋อกบมันจะอยู่ตรงสระนาแอ่งน้ำใหญ่ของเราในนู่น
อ๋อ
จะมีอยู่
อ๋อ เดี๋ยวทีนี้ในสูตรของการทำที่นี่เนี่ยก็คือทำอะไรบ้างหมายถึงว่าเราขุด เป็นบ่อเป็นสระ
ใช่เราทำเป็นสระและตอนนี้กำลังจะ
เป็นนาด้วยเหรอ
ดัดแปลงพื้นให้เป็นนาด้วยนาข้าว จะปลูกข้าว
อ่าครับ
เราสามารถเลี้ยงครอบครัวเราอยู่ได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปพึ่งสารเคมี
ได้มีโอกาสคุยกับพี่อ้อยนะ พี่อ้อยอนงพรนะเห็นว่าจะทำที่นี่เป็นเหมือนกับจุดแลนด์มาร์คให้คนเนี่ยเข้ามาได้ศึกษาดูงานแล้วก็มีเป็นร้านอาหารอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงในแนวคิดของพี่อ้อย คิดว่าเป็นยังไงครับ
แนวคิดก็คือเห็น คนส่วนใหญ่เขาจะชอบมาถ่ายรูปเรา
อ่า
ก็จะจัดจุดพูดง่ายๆว่าจุดเซลฟี่อ่ะ
อ่าอ่า
ให้มันดูน่าเข้ามาแล้วก็มีอาหารอร่อยๆ
ครับ อ่า
ให้คนที่เข้ามาตรงนี้แล้วเกิดความประทับใจ
ครับ
ก็นั่นแหละไม่มีอะไรมากแล้วเขาก็มาได้มาชมสวนมาดูมาศึกษาเหมือนกับว่ามาเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
อ่าก็อาจจะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะในเรื่องของโคกหนองนานะ
เขาก็ ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็ได้เข้ามาชม
เออ ครับ
มาดูตรงนี้แล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆก็ถ่ายรูปกันเซลฟี่
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็คือง่ายๆก็คือแค่นี้
ก็เห็นว่าจะมีเป็น ขายอาหารเช้ามื้อเช้ามื้อเที่ยงด้วย
มื้อเช้ามื้อเที่ยง
โปรโมทไว้ก่อนนะแล้วมีโอกาสที่จะ
โอ้ ได้ค่ะ
อ่า ผู้ชมนะครับ อาจจะได้เดินทางมาเดี๋ยวเวลามีจำหน่าย อาจจะเป็นกาแฟตอนเช้าใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะอาจจะเป็นกาแฟขนม ขนมทานกับกาแฟแล้วก็มื้อเที่ยงก็อาจจะเป็นกับข้าว กับข้าวอร่อยๆซึ่งมีวัตถุดิบจากในทางสวนนี่แหละค่ะ
อาจจะว่าให้คนมาพักผ่อนเรียนรู้แล้ว
ค่ะ
เห็นว่าจะมีเหมือน เต็นท์กางเต็นท์เช่านอนอะไรแบบนี้ด้วย
กางเต็นท์ชมดาวกลางคืนบรรยากาศ
อ่า
นอนชมบรรยากาศก็ได้ค่ะเหมือนกับ
ครับ
กางเต็นท์แล้วกลางคืนมันจะเป็นบรรยากาศมีดาวเยอะแยะนอน นอนกินบรรยากาศพูดง่ายๆนอนชมบรรยากาศ
ครับ อ่า
ก็ตรงนั้นตื่นเช้ามาก็มีอาหารอร่อยๆ
ครับทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะ คงได้มีโอกาสที่จะเดินทางมา ทานอาหารเช้านะครับ มื้อเช้าที่นี่เลยครับ บ้านสวนมนัญติยานะครับ อยู่ที่ทุ่งขยาวนะ มาเจอพี่อ้อยได้เลยอยู่ทุกวันนะครับก็หลายคนหลายท่านก็จะได้มีโอกาสที่จะเข้ามา ที่จะ ศึกษาเรียนรู้งานนะครับ แล้วก็ได้มาลิ้มรสชาติอาหารพื้นเมืองพื้นบ้านของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ เรียนเชิญนะครับอยู่ เส้นถนนสายเอเชีย 41 นะครับ ตัดกับถนนสายเซาเทิร์นนะครับกระบี่ โอเคครับ ผมกำลังอยู่กับ คุณสมบูรณ์นะครับพี่สมบูรณ์เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในสวนนะครับ พร้อมกับน้องๆด้วยนะ น้องๆที่อยู่ด้วยกัน มีน้องอะไรบ้างครับ
น้องนายครับ
น้องนาย
ปั้นครับ
น้องปั้น <laughs> น้องปั้นโอเคไปเดี๋ยวเราไปชมในสวนกันนะครับ